กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Cut the Rope กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะมีแค่นี้เลย ก็สามารถมาเปิดอ่านกันดูได้นะครับผม โอเค แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอตามโลกเลยก็คือนี่ฮะกล่องกระดาษหน้าตาอย่างนี้นี่นี่นี่มันจะสุ่มเกิดตามโลกนะและมันจะมีทั้งหมดสามสีนะแต่ละสีก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับผมเริ่มจากอันแรกที่เราเจอเมื่อกี้นี้เลยก็คือภารกิจเก็บลูกอมนะครับผมแล้วก็อันที่สองสีเขียวอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นในนี่ฮะทำอาหารแล้วก็สุดท้ายจะเป็นป้องกันลูกอมจากไอตัวก้อนดำๆอะฮะในเกมอะ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละอันเลยนะและลูกอมเราสามารถเอามาเทมไอตัวแบบก้อนกลมๆที่อยู่ในเกมได้นะครับผมแล้วก็เอามาคราฟอาวุธได้เช่นกันนะโอเคแล้วก็โดนัทโดนัทอันนี้เอาไว้กินเพื่อเพิ่มเลือดเราเนี่ยแหละปกติเออแล้วก็ไอ้พวกขวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะโกงอยู่นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหยิบมาใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะ ค่อนข้างจะโกงยังไงมันสามารถขุดแบบสามคูณสามอะไรอย่างงี้ได้ฮะแต่แต่แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่คือค่าความทนทานมัน น้อยซะเหลือเกิน น้อยแบบน้อยจริงน้อยจังนะโอเคไปเดี๋ยวไปลองให้ดูฮะตัดต้นไม้ นี่ฮะเห็นไหม อือหือตัดได้สิบเจ็ดทีเองนะสิบแปดทีเอง ถือว่าน้อยอยู่นะ นี่ฮะ โอ้โห น้อยจัดของดี <laughs> ของดีแต่ทำงานได้น้อยมากแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นแบบขุดแร่ติดๆกันน่ะเป็นพั่วโอเคแล้วก็อันนี้เป็นลูกอม ไอ้นี่ฮะเห็นไหมอันนี้เป็นขุดแบบสามคูณสามฮะเห็นไหม โอเคจริงๆมันทำงานได้ดีแหละแต่แค่แบบ ค่าความทนทานผมรู้สึกว่ามันน้อยน้อยน้อยถือว่ามันก็ดีแหละแต่มันก็โอ้ น้อยไปนิดนึง นี่ฮะเห็นไหมขุดแบบสามคูณสาม อือหือตามนี้เลยฮะและก็นี่ฮะที่เป่าฟอง ปุ๊บ ยิ่งเป่าฟองมันก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่นะยิ่งชาร์จไว้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็จะยิ่งขนาดใหญ่ฟองสามารถทำให้เราลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้ได้ฮะ แล้วก็โดดลงมันจะกันเราตกแต่มันแป๊บเดียวเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปสูงมากๆมันก็มีโอกาสตกลงมาตุยเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ อือหือ แล้วมันก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงโอ้เนาะ อ่าเอ้ยเอาจริงๆมันใช้เป็นลิฟต์ได้นะ ทำเป็นลิฟต์แบบใช้ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจดีนะฮะ เนี่ย เพราะมันอยู่กับที่เลยฮะมันอยู่กับที่มันไม่ได้ไปไหนอ่ะมันก็เนี่ยลอยขึ้นลอยลงอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าเราไม่ไปทุบมันแตกอะนะ <laughs> ถ้าไปทุบปุ๊บก็แตกเหมือนกันโอเคฮะประมาณนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวกระดาษแข็งแล้วนะครับผมนี่ฮะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ วิธีการเล่นก็คือให้เราไปกดที่ตัวกระดาษแข็งปึ๊บ อ่า นี่เขาจะถามว่าเราจะสตาร์ทเกมเลยไหมอ่ะ สตาร์ทเกมไปเลยแล้วกันนะ เหมือนจะมีระดับความยากด้วยนะ นี่ฮะ โอเค แต่ผมจะเล่นให้ดูแค่คร่าวๆเท่านั้นนะ เอ้ย มีตั้งค่าด้วย Setting อ๋อ เพลงฮะ ถ้าใครไม่อยากได้ยินเสียงเพลงก็ปิดไปก็ได้นะ อันนี้เป็นภารกิจให้เราวิ่งเก็บลูกอมให้ครบสิบอันนะครับ โอเค โอ้ยมีแหลกอยู่นะ นี่ฮะหนึ่งอัน แล้วก็มีดาวสามดวงด้วยนะ เราต้องมานั่งเก็บดาวด้วยเหรอ ไม่ใช่แค่ลูกอมนะ โอ้ มีพัดลมเป่าด้วยแฮะ เออ ฝั่งนี้มีอะไรไหมอ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ทำภารกิจไปเรื่อยๆ หรือ ปีนขึ้น <laughs> โอเคครับ นี่ อันนี้ อ๋อ เขาก็มีลูกศรบอกอยู่นะ ว่าต้องวิ่งไปทางไหน โอเค มีอะไรอีกไหม โอ้ย ดาวดาวดาว โอเค ไป ไปกันต่อ เฮ้ย เกือบโดดลงไปตุย ถ้าเราโดดลงไป เราต้องเริ่มใหม่ไหมฮะ โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะ แล้วก็ปีนฝั่งนี้ ด่านแรกๆมันก็ดูง่ายแหละ แต่ถ้าด่านหลังๆผมคิดว่าน่าจะยากกว่านี้นะ โอ้ นู่นดาวอยู่นู่น โอเค ใกล้จะครบแล้วดาว ส่วนลูกอมขาดอีกสี่ อ๋อ มีรถรางให้ใช้ด้วยนะฮะ โอเคเลย โดดดึงๆ ปึ๊บ อ่า ครบแล้ว ผ่านแล้วฮะ สองนาทีแปดวิ โอ้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะ เกมหนึ่ง นี่ครับ อ๋อ นี่ฮะ drop มาเป็นในนี่ลูกอมกับโดนัทนะ แล้วก็ได้เป็นตัวไอ้นี่มาด้วย นี่ โอเค เราสามารถ tame ได้นะ นี่ครับ tame แล้ว เรียบร้อย เท่านี้ก็ โอ้โห ขอลูกอมรัวๆเลยทีนี้ อ้าว อ้าว แป๊บหนึ่ง มันติดยาเมื่อกี้นี้ ให้แล้วให้อีก ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เหมือนให้ได้เรื่อยๆฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูมินิเกมต่อไปกัน ผมไม่ได้พาไปเล่นทุกระดับความยากนะ แค่พาไปดูวิธีการเล่นของมินิเกมคร่าวๆนะ ต่อไปทำอาหารนะ นี่ครับ อ่า นี่เริ่มตั้งแต่ต้น ทำอาหาร อ้าว เขาให้เราไปหาพื้นที่ที่ว่างกว่านี้นะ เหมือนมันจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งติดป้ายเราปะ แต่พื้นที่มันใช้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่น่าจะนะ โอเค นี่ หวังว่าจะได้ อุ้ย กดผิด <laughs> โอเคฮะ นี่ เริ่มแล้วฮะ ไหนดูซิทำอาหาร อ๋อ นี่ฮะ เขาให้เราไปหาของ โอเค ให้เหมือนวิ่งตามหาวัตถุดิบนะ วัตถุดิบ วัตถุดิบ เขาเอ้ย เดี๋ยวนะ เขาต้องการอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นสตรอเบอรี่นะ สอง แล้วก็ เอ้ย มีดาวอยู่ฝั่งนี้ แต่ด่านนี้มี buff วิ่งเร็วให้นะเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ก็เคลี้ยงทิ้งไป เอ๋ ช็อกโกแลต นี่ไง ช็อกโกแลตหนึ่ง อือหือ วิ่งเร็วเป็น The Flash เลย แต่แอบแหลกนะ โอเคฮะ ช็อกโกแลตหนึ่ง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่ไหนอะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แป๊บนึง อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้ต้องใช้อีกหนึ่ง โอเค โดดขึ้นเลย เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ฮะ ต้องใช้อันนี้เป็นนมเหรอ มันจะเป็นนมนะ นี่ครับ แล้วก็เหลือสตรอเบอรี่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปเก็บลูกอมตรงฝั่งนี้หน่อย ลูกอม ลูกอม อึชะ เฮ้ย เดี๋ยว ลูกอม อ๋อ มันเป็นลูกอมเอามาใส่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดสูตรเลย แป๊บหนึ่ง สตรอเบอรี่อยู่ไหนอะ ผมหาสตรอเบอรี่ไม่เจอ อ่ะ นี่ไง สตรอเบอรี่ โอเค เก็บมาให้ครบสอง โอเคฮะ ให้ครบสอง ขึ้นไปเก็บอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย โอ้ตกใจคิดว่าต้องไปเริ่มใหม่ สภาพ ดีนะที่เขามี reset จุดเกิดให้เรา เอ้ย อีกแล้ว เกือบ อ่า สำเร็จแล้ว อ๋อ ทำสามรอบนะ สามรอบ โอเค แต่มันก็อยู่จุดเดิมป่ะ สตรอเบอรี่เนี่ย อ้าว ย้ายที่ฮะ ย้ายที่แล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ สูตรเปลี่ยนด้วยนี่ ใช้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ป่ะ แป๊บนึง อ่า ไม่ใช่ สตรอเบอรี่ย้ายไปไหน อ้าว สตรอเบอรี่ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะ โอเค เขาก็ยังย้ายฝั่งอยู่นะ เอ้ย มันโดดยากเหมือนกันนะ เนี่ยสตรอเบอรี่ โอเคแล้วก็นมเห็นนมอยู่ฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะ แล้วก็ลูกอม โอเคจำไว้ละ นม ลูกอม นั่นฮะลูกอม เฮ้ย ไม่ผ่านเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะเขามีเวลากำหนดด้วยเหรอ อ๋อ ก็คือต้องรีบเก็บของมาส่งให้ทันไม่งั้นหมดเวลาก็คือแพ้ โหเอาเรื่องอยู่นะโอเคฮะ สำหรับโอ้ยนี่ไงเห็นไหมมันเกิดสุ่มตามโลกอย่างนี้เลยฮะมันหาไม่ยากขนาดนั้นหรอกเกิดถี่มาก ดูดิ โอ้โห กี่อันเนี่ยไปแล้วก็ต่อไปเป็นกล่องเวทมนต์นะกล่องเวทมนต์เป็นป้องกันลูกอม จากไอตัวดำๆอ่ะก้อนดำๆ เนี่ยสตาร์ท ไหนอ่ะนี่ไงลูกอม แล้วก็ ในก้อนดำๆ เดี๋ยวไม่เกินเลย เฮ้ยแต่ได้ยินเสียงมาแล้ว นี่ไงโอ้โหแลบลิ้นมาเชียร์ นี่ขอเขาให้ อ๋อนี่ เริ่มเกิดแล้วเริ่มเกิดเยอะ เฮ้ยแต่ cardboard เอ็งเกิดเยอะไปป่ะ ฮะเนี่ยไอ้ cardboard ตัวนี้เกิดเยอะไปไหม โอ้โหเยอะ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  เอาจริงๆนะผมเริ่ม lag เพราะ cardboard หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะจริงๆมันไม่ควรจะ lag ไง ไอตัว cardboard คือเอ็งเกิดถี่มากเลยดูดิ เฮ้ยเอ็งอะไรเนี่ย อ๋อมีเป็นชุด drop กับอาหาร drop ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เอ้ย เอาดาบตีแล้วขึ้นเป็นรูปหัวใจไงเอาดาบลูกอมตี ตอนนี้เลือดเหลือเก้าสิบเจ็ดนะโอ้โหมีกระตุกมีกระตุกบอกเลย เออมันบอกว่าเจอม็อบหนึ่งอ๋อเนี่ยไงมันจมน้ำอยู่สภาพ เอ้า อ้าวแล้วไงอะทีเนี้ย มันเหวอไปแล้วนั่นน่ะอ๋อนี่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 มาแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้มาดิ เอ้า อะไรของเองวะ อันนี้ผมว่าผมเจอ บั๊กแล้วเนี่ยม็อบมันขึ้นไม่เป็น เวฟหนึ่ง โอเคเวฟสองละ โอ้โหเยอะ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 แลบลิ้นมาเลยแลบลิ้นมาเลย เฮ้ยมันกินลูกอมมันเลียลูกอมเรามันเลียลูกอมเรา ทำไมคำมันดูแปลกๆจังวะ <laughs> โอเคโอ้โหเยอะ เวฟสองแสดงว่ามีเวฟสามอีกปะเนี่ยโอ้โห บ้าบออ่ะมันเยอะเกินไปปะเนี่ย เอาแล้วเอ็งร้องไห้ทำไมเนี่ย มาช่วยกันตีก่อน เยอะเกิน เหลืออีกสี่ตัวฮะเหลืออีกสี่ตัวอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวอยู่ไหนอะ อีกสี่ตัวอย่าบอกนะไปอยู่ในน้ำอีกแล้วอะตัวว่าแล้วไง อืมโอเค เอ้ย นี่ฮะ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย Final Wave wave สุดท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คือตัวอะไรอะ wave สุดท้าย โอ้โห อะไรของเองวะเนี่ยโคตรเยอะ โอ้โหแล้วดู ดูดูดูลิ้นมัน <laughs> ดูลิ้นมัน โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วย อือหือมันเลียหน้าเราฮะเมื่อกี้นี้ โอเคแต่ผมขอกินแอปเปิลหน่อย โหเยอะโคตรๆเลย เออ เอาจริงดิ ลูกอมแหวงลูกอมแหวง เวรกรรมเวรกรรมเออโคตรยากเลย โอ้ยากอยู่นะ โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆฮะหรือภารกิจป้องกันเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเหมาะกับมีเพื่อนมาช่วยตีอ่ะ คนเดียวเหนื่อยอยู่นะ มันผ่านได้แหละแต่มันเหนื่อยอ่ะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูพวกของแต่งตัวนะครับผมสามารถคราฟได้นะนี่อันนี้เป็นไอเทมแปลงร่างนะครับผม มีไอเทมแปลงร่างแล้วก็มีพวกของแต่งตัวด้วย เยอะอยู่ นี่ครับแปลงร่างเป็นมังกร นี่อันนี้เป็นโอ้ creeper เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้ว่ามัน ทำความเสียหายกับม็อบหรืออะไรอย่างงี้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเรียกซอมบี้หน่อยนะ โอเคมา อ๋อช่วยตีอยู่ฮะ เฮ้ยเหมือนจะมีระเบิดด้วยเออ เออโดนเราด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างเจ๋งแฮะแต่มันโดนเราด้วยอ่ะเวลาใช้ก็ระวังกันด้วยนะฮะโอ้โห เจ็บอยู่ โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นมังกรไม่ได้แล้วเหรออ๋อเพราะใส่ไปแล้วป่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไฟฮะแป๊บนึงเอามันขึ้นมาก่อนขึ้นมา โอเค มามามา โอเคนี่ครับลูกไฟ อ๋อตีแล้วติดไฟฮะ อัปเกรดตัวเองได้โอ้ นั่นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเรา คราฟตัวแปลงร่างให้เนี่ยมันก็จะช่วยเราตีได้สบายขึ้นเลยนะ นี่ฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปฮะโอ้โห ไอตัวการเดียนนะ อ้าว อ๋อผมสั่งให้มันนั่ง โอเคฮะ เออการเดียน อืมไม่เห็นมีอะไรแฮะ โอ้ค่อนข้างค่อนข้างจะเบากว่าที่คิดนะ อือหือแล้วดูมันทำตาแป๋วเชีย แล้วก็ต่อไปเป็นซูเปอร์ ซูเปอร์นอม โอเคเดี๋ยวดูความแรงเองหน่อยซิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวไปสั่งให้นั่งเนี่ยอุ้ย ว้าว ทำให้ลอยได้เลย โคตรเจ๋ง โอเค เฮ้ย drop ของอะไรมาเนี่ย อ๋อ มัน drop ชุดด้วยเวลามันจัดการกับม็อบอ่ะมันมัน drop ชุดมาด้วยนะฮะเฮ้ยเจ๋ง โอเค แล้วก็ต่อไปนี่ครับเป็นหมูโอ้โห ไอตัวหมูเนี่ยอย่าลืมเตรียมไอเบ็ดนี้ด้วยนะเหมือนเขาจะออกคำสั่งได้นะ ออกคำสั่งไงก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เอ๊ะ คือยังไงออกคำสั่งอะไร เอ๊ะไม่เห็นมีออกคำสั่งอะไรนะ ขอกินลูกอมหน่อยเอ้ยเดี๋ยวนะ ลูกอมมีเพิ่มความเร็วด้วย หนึ่งสอง สาม สี่ห้า โอ้ยชูการ์ลัด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งชนบล็อกแล้วแตกด้วย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี้มัน drop อะไรมา ทำไมมีไข่มังกร drop อ่ะเมื่อกี้นี้ไข่มังกร drop มาจากไหนอ๋อป้ายฮะ เมื่อกี้นี้ผมชนป้ายแตกโอเคฮะขอประทานอภัยด้วย โอเคไปไปกันต่อต่อไปแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ นี่ฮะอุ้ย นักวิทย์นักวิทย์ อ๋อปลาพิษนะโหแต่ตัวนี้มันไม่โดนพิษอะดิ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นนี่ฮะนอมผี เฮ้ย เหมือนมันจะแพ้แสงอาทิตย์นะ แป๊บนึงแป๊บนึง จะตุยไหมเนี่ย แป๊บนึงเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างมันเป็นอะไรอย่างอื่นก่อน การเดียนแล้วกัน โอเค ไอ้ร่างนอมที่เป็นผีเนี่ย มัน โดนแสงแดดไม่ได้นะระวังกันด้วย โอเคฮะแล้วก็ไอ้ร่างที่เราเคยกดใส่ไปแล้วอ่ะเราสามารถมากดตรงนี้ได้อีกนะเห็นไหมสามารถมาเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยฮะอยากได้ร่างไหนเออยังไม่ได้ให้ดูร่างมังกรเลยนี่ มา ดูร่างมังกรกันสักหน่อย อืมปลาเป็นไอ้นี่ฮะไอ้พิษของมังกร แต่ตัวนี้มันไม่มีมันไม่โดนพิษอะเด็เรื่องของเรื่องนะ โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกของแต่งตัวนะโอ้โหเยอะมาก เยอะเกินไปไหม นี่ฮะของแต่งตัวอ่าโอ้ยแล้วมันก็จะกลับเป็นร่างเดิมด้วยนะร่างต้นอ่ะ นี่ครับ โอเคอันนี้เป็นแค่ของแต่งตัวเฉยๆนะไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับผม นี่ โอ้โห ดู <laughs> เออ เจ๋งอ่ะ ไปไปกันต่อ นี่ หมวกเวท หมวกกันน็อก เห็ด หนวด นี่ เอ้ย มีใส่แว่นด้วย โอเคครับนี่ไปกันแบบเร็วๆหน่อยนะ อ่า มงกุฎนะ ไป ไปกันต่อ ออกซานต้า เมื่อกี้ เอ้ย อันนี้เดคิวร่า โอเค แล้วก็เหมือนกันเลยกับก่อนหน้านี้นะ อันไหนที่เราปลดไปแล้ว เราสามารถกดหมอบ แล้วก็กดคลิกไปที่ตัว และสามารถเปลี่ยนที่หลังได้ฮะ เห็นไหม สามารถมากดเปลี่ยนที่หลังได้นะ โอ้ มีระดับความหายากด้วยนะ Legendary นี่ฮะ เห็นไหม เฮ้ย มันคงไม่มีความสามารถอะไรใช่ไหม โอเค ไม่ ไม่ ไม่มีความสามารถฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีความสามารถเวทมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะ <laughs> โห ไม่งั้นมันก็จะโกงไป และก็ต่อไปจะเป็นนี่ฮะ เป็นชุดนะ โอเค เป็น costume นะครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกัน costume อ่า เมื่อกี้นี้เป็นของแต่งตัวส่วนหัวนะ อันนี้เป็นส่วนล่าง โอเค เอ้ย เดี๋ยวผมขอปิดไอ้นี่หน่อยดีกว่าเนาะ ปิดไอ้ชุดเสริมเนี่ย ไอ้หมวกอะ่ะ ไม่งั้นมันจะทับกันแล้วงงฮะ เนี่ยเพชร โอ้ ตัวกลายเป็นเพชรเลยฮะ เอมเมอรัล ดิน อุ้ย เรืองแสงมาเชียร์ โอเค นี่ครับทอง แล้วก็นี่ที่ drop จากซอมบี้ เอ็งจะไปไหนกันเนี่ย อ่า กลายเป็นมัมมี่ไปแล้วฮะ <laughs> เออ เจ๋ง แล้วก็ไปกันต่อฮะ นี่ อ๋อ อะไรเนี่ย เยอะแยะมาก เปลี่ยนสี โอ้ สีรุ้ง สีแดง โอเค นี่ครับ โอ้ เขียวปี <laughs> โอเค ไป ไปกันต่อ ชุดแวมไพร์ แวมไพร์เหรอเนี่ย โอเค แล้วก็ชุดสีเหลืองอ่ะ อ่า ตามนี้ครับ หมดแล้ว ของแต่งตัว โอเคผมสำหรับ แอดออน Cut the Rope ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย